5 Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะพูดเรื่องการขอบคุณนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณแม่ผมสอนตั้งแต่เด็กๆว่าต้องพูดให้ติดปากไว้เลยนะครับ ว่าขอบคุณนะครับ คำขอบคุณนี่เป็นคำพูดที่ทำให้หลายอย่างเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ เรามักพูดกันว่าการขอบคุณเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีคนจำนวนมากที่รู้สึกเขินนะเวลาต้องพูดคำนี้นะครับ มีหลายคนตั้งคำถามด้วยนะว่าเอ๊ะเวลาขอบคุณแล้วมันจะได้ผลดีจริงๆเหรอนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์นะครับพบว่าคนที่มีความรู้สึกขอบคุณ คือมีเขาเรียกว่า gratitude ใช่ไหมรู้สึกขอบคุณกับสิ่งต่างๆ มีความรู้สึกในแง่บวกนะฮะ สองอย่างนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยมีความสุขเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มีความรู้สึกขอบคุณเรื่องต่างๆ และมีความรู้สึกถึงแง่บวกมี positive thinking เนี่ย ทำให้อายุยืนกว่าคนที่ไม่มีความรู้สึกเช่นนี้ถึงเกือบ10 ปีอะ 9.4 ปีนะฮะและช่วงเวลาที่อายุยืนนั้นก็มีความสุขด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยในงานวิจัยมากมายพบว่าการมีความรู้สึกขอบคุณหรือความรู้สึกในแง่บวกทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานปกตินะคือมันเกี่ยวกับร่างกายด้วยนะครับไม่ใช่แค่แบบสภาพจิตใจอย่างเดียว มีภูมิคุ้มกันโรคสูงและมีอายุยืน สรุปก็คือเห็นได้ชัดว่าการขอบคุณเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพคำว่าขอบคุณไม่ได้หมายถึงพูดขอบคุณอย่างเดียวนะมันหมายถึงการขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราด้วย ตามหลักประสาทวิทยาในการขอบคุณทำให้เกิดการหลั่งสารเคมีในสมอง 4 ชนิด ซึ่งดีต่อสมองและร่างกายนะครับ 4 ชนิดที่ว่าได้แก่โดพามีน เซโรโทนิน ออกซิโทซิน และก็เอนโดรฟิน นอกจากการขอบคุณแล้วไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เกิดการหลั่งสารเคมีในสมองทั้ง 4 ชนิดออกมาได้ด้วยการกระทำเพียงอย่างเดียว จึงเรียกได้ว่าการขอบคุณเป็นการฝึกสมองที่ดีมากๆนอกจากนี้เซโรโทนินและออกซิโทซินยังทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย ออกซิโทซินและเอนโดรฟินช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค จึงพูดได้ว่าการมีสารเคมีเหล่านี้ถูกหลั่งออกมาจากสมองเนี่ยดีต่อสุขภาพนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหากดูให้ลึกไปอีกจะพบว่าเอนโดรฟินถูกหลั่งออกมาได้ทั้งเวลาที่เราขอบคุณและได้รับคำขอบคุณ การที่เราขอบคุณผู้อื่นก่อให้เกิดผลดีกับตัวเราเองในขณะเดียวกันการได้รับคำขอบคุณจากผู้อื่นก็ส่งผลดีต่อร่างกายและจิตใจของเราเช่นกันนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกเขินๆกับการขอบคุณจึงไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่ไม่มีใครรู้สึกแย่ที่ได้รับคำขอบคุณหรอกครับ มันคือคำพูดที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและการสื่อสารมีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะฮะ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ควรจะพูดคำนี้ให้บ่อยขึ้นนะครับคำว่าขอบคุณคือคำพูดที่มีเวทมนต์ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี หรือบางครั้งไม่ต้องพูดในบางเรื่องเราก็อาจจะรู้สึกขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้เช่นกัน นะครับ ก่อนอื่นแค่เราเปลี่ยนจากคำบ่นนะฮะเป็นคำขอบคุณกับคนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็จะดีขึ้นอย่างมากนะครับเรามากล้าพูดถึงคำว่าขอบคุณแล้วก็กล้าขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตมากขึ้นกันเถอะนะครับจะช่วยให้เรา มีความสุขมีชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วก็อายุยืนยาวขึ้นด้วยนะฮะสุขภาพก็ดีขึ้น แถมให้นิดนึงแล้วกันว่าสารเคมี4ตัวเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยทำอะไรบ้างเนี่ยโดพามีนนี่เป็นสารแห่งความสุขนะโดพามีนเวลาหลั่งออกมาเนี่ยเราจะมีความสุขมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นนะครับ มีความสามารถในการเรียนรู้มากขึ้นสมาธิดีขึ้นจดจำอะไรต่างๆได้ดีขึ้น เซโรโทนินเป็นสารแห่งความสงบนะครับ จะช่วยให้เราผ่อนคลายคลายกังวลบรรเทาอาการตื่นเต้นเกิดความเห็นอกเห็นใจออกซิโทซินเป็นสารแห่งการผ่อนคลายนะฮะ ช่วยให้เราเกิดความผ่อนคลายเกิดความรักใคร่ความอ่อนโยนความเชื่อใจนะเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะครับเอนโดรฟินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสารเสพติดในสมองเป็นสารแห่งความสุขนะฮะ ทำให้เรามีความสุขสึกเคลิบเคลิ้มนะครับมีสมาธิมากขึ้นสบายใจขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับมันส่งผลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจจริงๆนะฮะถึงขั้นว่ามีงาน research ว่า คนที่ขอบคุณผู้อื่นเสมอเนี่ยจะป่วยยากกว่าด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.